nóc xèo à nóc sèo xám to xám to có cá hò để nó xám to thật chặt con nai của nó được mình sáp lại đấy anh này này anh mình ăn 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 nó ăn heo heo bản ăn, tớ này mình ăn sáp mình tôi ở bản đó mình ở bản mình อย่างตัวนึงอยู่นี่แดดดันไฟกระฮ้อนแล้วก็มีลิงลมตัวนึงแดดอยู่อันอยู่อยู่เห็นแล้วมองมาเนาะเมื่อวานยิงได้อันนู่นไวอันห้าหกตัวแดดแต่ว่ายังประเทศไทยเขาเบิ่งเนาะพี่น้องทุกคนถ้าเพื่อใดเข้ามาชมจีว่าเบิ่งอยู่ในคลิปนี้เนาะ còn nhớ đừng có like, có share, nhấn subscribe, ha ทุกคนนะต่างลายนะอันนี้ข้าพเจ้าอันไปล้อยิงยิงกระห้องนะอ่าอยู่ทางภูนะยังไกลเนาะยังไกลประมาณหนึ่งโมงไปอ่ามันก็จะห่องแล้วนะเฮ้ยเว้ยเดี๋ยวดูม <c oughs> ันในปลานะยังกระบอกมันปลาใหญ่นะเพราะเขาจะไปยิงอันกระห้องกินมากานะมีหลายเด้อเฮ้ยหอนพักคน จังน่อยก่อนสไปต่อได้ถ้าพระภูเลยนะมาเข้าเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฮัลโหลเด้อพวกเขามาสางคนเด้สรางคนมนร้านซองคนเลยร้านเขาซองคนเลยแล้วก็มีมันกดไม้มันใหญ่เลยเนาะนี่มันใหญ่อันนี้มัน <c oughs> มันอ่ะตรงนี้เลยไม่ถึงไงนะถ้าเป็นได้ไดนะพี่น้องทุกคนก็ติดตามไปอ่ปะพปเอาเสียขัไปยิงกระฮอกนะมาเป็นได้เลยพี่น้องทุกคนนะแล้วช่หนนะ้าไปแล้วทุกคนตัวน้องไม่หยาบทุกคนตัวน้องนะทุกโม่อ,อ,อน้องป้าจีปนชานะอ่า có bị cháu sống khuẩn nó, mình nhìn nục nục xèo đó nục xèo đó nhìn đây tụi nó hai mỏ hoang đây tù năng. Tù năng. là còn một tiền nục tụi nó tiền ăn tiền đó anh ấy là nục xèo đó nục xèo đó nục xèo tụi mình lại có cái còn gì nhưng nó hơi bừng rồi Cháu đây nút là cờ đây ảnh cao hót xong tổ đây à cái lỗ nhìn nó đang quay ừ. mình quay ừ. mình, ừ. Ừ. mình đang quay phải... ừ. oh, yeah. đây

นี่อันนี้มันกะน็ะฮอนเด่ะอ่านี่ยังตัวนึงอยู่นี่เด้อเฮ้ยนั่นไปอ่ากระฮ้อนแล้วก็มีลิงลมตัวนึงเด่ะอยู่อันอยู่อยู่เห็นแล้ว,วบอมาเนาะเมื่อวานยิงได้อันนู่นวอันห้าหกโตเด่ะอ่าแต่ว่ายัางบระเทศไทยเฮเบิง่งเนาะพี่น้องทุกคน ถ้าได้เข้ามาชมดีกว่าเบิ้งอยู่ในคลิปนี้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่ากดติดตามเลยอย่าซับสไครต์ฮ่าเด้อนะให้เป็นกำลังใจได้นะพเพราะเฮากินแต่นกตนัวนี้แล้วก็ก้างนาตัวนี้มันเอาไวนะ้น่ะเอาไว้ตะระแรงเฮาก็จะไปอ่ายิงยิงต่อนะ่ะมันกินมากเด้ออ่าหนึน่งใช่องตัวนี้นะตอนเช้านี้ยมันมีมากไลนะ่แล้วอืม น้ำมันได้ท่านเขาส่งคนเดะคอด่คอยด่คเดะซคนนะฮะนาพลอ่หรอท้าจะไปกินนองนาะน,นาจะมั่ลอเอ,องข่าเจียตัวใหญ่เกินบไปหมแล้วมันไล่ไดเดะเ้ยเถอะเบิ่งได้เปน็นนองทุกคนเนะอ่าตอนี้พวกเขาอยานะู่ในตาเนาะตามีกรต้อไล่เดะแต่ว่าไรไปต่อให้เบิงนะ่งเนาะ mà ta kho vào và sang mong nên đừng hơi ẩn cái nó xuân phong mong à hơi khó cho sinh hữu nữa có phong dù ẩn như Việt Nam hắn cho sinh hữu à để nó biết tôi mua giả giống nhá cô lai là nông thế cái gì na hậu pa, bồn cha, thế nó chỉ nhá na, thế nó chỉ sai cái nó biết cô

phá này cho à là cái <laughs> mè à giống có tế mò cho nó này ạ cái bó trống xíu này chỉ bé trứng à cho cái này họ làm một sáu thế này không một sáu sáu thế cái gì chỉ nãy chỉ nồng nọ ạ chỉ họ cho bé họ thế này chỉ cho bé một cho khâu cái thế này giờ này khâu đây, mình thì Nóc mình cất sủa lên đó sẽ blah nè nó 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 sẽ nóc nè nó sẽ blah nè nó sẽ blah nè nó sẽ blah nè nó sẽ

น,นี่มันม,มนะักห่มมะมันห่มนะกปินนข้าวเนาะพากินเข้าวแรงนะน่าสบตวายรนี่มันหน้าจะเป็นน้อยอ่ะมันหน้า 对，多存几件。对好、哦、你热了吗？ cho nhau đây, nó tôi tất cả อันนี้มันนกเนาะพลัดลโตเลยนะเขื่อนเห็นแจ้งเลยเนาะพุลัดโตไม่ก็กินเขามากกันกระบอกอาบวนมาฮะเขาหุ่ะตเอเอาหลงตัวนะก็ให้แป๊ะลงตวในตวอันนี้พ่อกินเขานะกินเข้าเด้

thì nó sót tàu tàu lấy nó nhầm được lại nó nhầm mà sụp đi đây, ra yếu rồi Nó loay nhỏ Nó rồi mà nó mà Nó hả Cúi

哦，你拿来什么？哪种的？ Tôi và tôi, tôi và tôi để chứ nó em chị nó muốn nó cho cậu ô cho cậu phá tàu rồi cậu nó quá

Um, não pouquinho, um pouquinho. Um pouquinho. Um 下不了那种。Non? ต่อตามโอ้ตอตา 那这个带上也不上。 có chỉ bài ra là ha có một bàn tao mà thế chúng tao là cho chúng mày chỉ bảo cá bảo như thế này chúng thế nó có lần tàu lần gì thì nói lần gì thì còn cá là đó tấm này chứ ta number nung xíu à con à đẹp nè giá này chúng ngay đậm

几块钱吗？哦，做海南的多了嗯， ý thức cái việc này tạo ra cái việc này mong tôi phải ต่อแล้วนะคลิปนี้มีแต่เท่านี้แหละพี่น้องทุกคนเนาะถ้าวัานยังไม่ได้อ่ได้ติดตามเนาะและว้วก็ช่วยติดตามเด็ก